สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามกันต่อสำหรับแนวทางนะครับ ฮานอย นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับของวันที่เจ็ด แนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้า ก็คัดได้เลยอยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษ ชุดวิน ขอไปครับฮานอยพิเศษผลออก ศูนย์สี่หนึ่งเก้าสาม จุดวินก็มีเลขสามตัวเดียวเนาะผมไปเน้นที่เลขแปด ถ้าเน้นหกก็ระวังเก้านะครับไปเข้าตัวนี้นะครับ ต่างผมก็เลยหลุดไปนะครับ ต้องกราบขอโทษ ขอไปสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับฮานอยพิเศษ เรามาดูฮานอยปกติผลออก หนึ่งสามเจ็ดห้าสามเนาะหนึ่งสามเจ็ด ห้าสาม ครับก็ถือว่าแนวทางเข้านะครับทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสำหรับฮานอยปกติชุดวิน ก็มีสามห้าห้าสาม สามเจ็ด เจ็ดสาม ครับ ใครนำสามไปวิ่งไปลูดเข้านะครับใครนำห้าไปวิ่งไปลูดเข้านะครับส่วนตัวเจาะก็ ไปเน้นที่สามหกเนาะแต่ตัวที่มาก็คือสามเจ็ดก็เข้าตรงๆเลยนะครับสำหรับแนวทาง ฮานอยปกตินะครับ ตัวที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ผลออก แปดแปดหนึ่ง เก้าสาม ออกตัวเดียวกับปกติเลยเนาะนะครับ เจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งนะครับก็มาตัวรองเข้าเนาะ ส่วนเลขสามก็เข้านะครับ วิ่งลูดเข้าที่เก้าสาม ในชุดวินไม่มีเลขเก้าเนาะนะครับ ก็ถือว่าเขาวิ่งลูดอย่างเดียวสำหรับ วี ไอ พี นะครับ เรามาดูแต้มรวมสามน้อยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับห้ากับแปดมีไหมครับ ห้ากับแปดไม่มีเนาะสำหรับ วี ไอ พี แต้มรวมหลุดนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ห้าแปดมีไหมนะครับก็เข้าตัวเน้นเลยเนาะเข้าที่ห้าวิ่งลูดนะครับสำหรับแต้มรวม ส่วน วี ไอ พี นะครับก็เข้าที่เลขแปด ครับเข้าประมาณทั้งสองตัวเลยนะครับห้ากับแปดแต่ก็ไปหลุดที่พิเศษเนาะ นะครับ เรามาดู เด็กเบิ้ลเด็กเบิ้ลวันนี้เข้าแปดแปดแต่ว่าไปเข้าด้านหน้าเนาะ นะครับไปเข้าด้านหน้า แปดแปด เรามาดูชุดวินสามน้อยเนาะพิเศษปกติ วี ไอ พี กับมี สี่หนึ่งเก้าสามไหม ก็ไม่มีเนาะก็มีครบหมดแต่ว่า ตัวหลักก็ไม่มีนะครับพิเศษหลุดไป ส่วนปกตินะครับ สามตัว ได้หนึ่ง สามเจ็ด ก็มีสามมีหนึ่งมีเจ็ด แล้วก็มีห้า ครับ สองตัวออกห้าสาม ที่ปกติ ส่วน วี ไอ พี นะครับก็มีแปดหนึ่งเนาะแปดหนึ่งเก้าสามเก้าไม่มีมีเลขหก เข้าที่เก้าสาม ก็เข้าสองแนวทางนะครับปกติกับ วี ไอ พี ชุดวินแล้วก็สามตัว หนึ่งสามเจ็ด ครับก็มาตามกันต่อเนาะนะครับสำหรับฮานอยพิเศษผมก็ต้องขอโทษสมาชิกด้วยนะครับแนวทางหลุดนะครับ สำหรับพิเศษ เรามาดูวันที่แปดกันนะครับ แปดถึงเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮานอย แนวทางผมก็พูดไปแล้วเนาะต้นคลิปนะครับเป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับตัวเลขที่นำมาลงให้ก็ เป็นตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ ก็มาดู พิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับชุดวิน ศูนย์แปด หก เจ็ดสี่ เลขเด่นนะครับได้ศูนย์กับแปด ก็ จับให้สองชุดไปเลยเนาะนะครับ จับไปที่ ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ก็ติดไปชุดหนึ่งก็ได้เนาะแปดเจ็ด ครับสามตัว สามตัวจับไปที่เจ็ด แปดศูนย์ ครับแปดศูนย์ก็ระวังเลขเด่นมาด้วยกันเนาะ ส่วนชุดรองก็จะเป็นศูนย์เจ็ด ครับศูนย์เจ็ด ศูนย์เจ็ดหรือว่าแปดเจ็ดก็ได้ครับ ต่อที่ปกติฮานอยปกติ ชุดวิน เจ็ดเก้า สี่ห้าแปด เด็กเด่นเจ็ดกับเก้า จับไปที่เลขเจ็ด จับที่เจ็ดสี่ แล้วก็ เจ็ดห้า ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ระวังเจ็ดเจ็ด สามตัว สี่เจ็ดเจ็ด จุดรองก็ตัวนี้เนาะครับสี่เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดสี่ก็ได้นะครับในในที่เลขเจ็ด สำหรับฮานอยปกตินะครับ ต่อที่ วี ไอ พี นะครับ ชุดวิน ศูนย์หก เจ็ดสี่สาม เลขเด่นได้ศูนย์กับหก ก็เน้นในที่ เลขศูนย์แล้วกันเนาะ ครับก็จะเป็น ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์สามตัวนะครับจับที่สี่ศูนย์เจ็ด ในชุดนี้นะครับศูนย์เจ็ด ใครต้องการเพิ่มเติมก็สามารถจับมาได้ในชุดวินนะครับ ครับต่อที่แต้มรวมสามหน่วย วันนี้ผมให้รูด เจ็ดกับสี่ เงินก็เจ็ดเจ็ดสี่สี่ ชุดวินนะครับก็เอาเลขเด่นทั้งหมดมารวมกันนะครับพิเศษก็ ศูนย์แปด เจ็ดเก้า ก็มีเลขศูนย์แล้วเนาะก็มีเลขเพิ่มเลขหกเข้าไป หกเจ็ดมีแล้วเพิ่มเลขสี่เข้าไป จะก็จะได้ ตามนี้นะครับสำหรับแนวทางชุดวินหกตัว สามารถวินได้ทั้งสามแนวทางนะครับ ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูด ตัวนี้นะครับ ท่านสามารถนำไปใช้นะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาด ฮานอยสามัคคีหรือว่าฮานอยพัฒนาก็ได้นะครับสำหรับตัวรูดนะครับ วันนี้ผมเน้นในที่เลขเจ็ด ใครชอบเลขสี่จับที่เลขสี่นะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ กับท้ายนี้ก็ขออวยพรให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีมีโชค ในวันที่ แปดเดือนเก้านะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับโชคดีทุกท่านนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ